สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวกันที่วัดลามะนะครับ วัดลามะหรือเรียกว่ายงเหอกงนะครับ ซึ่งวัดลามะนี้ก็เป็นวัดหนึ่งของศาสนาพุทธนิกายทิเบตนะครับ มีเนื้อที่กว่า หกหมื่น ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็ บรรยากาศบริเวณด้านหน้านะครับ ซึ่งรถบัสจะไปส่งที่หน้าประตูวัดไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องเดินไปและสิ่งที่เจอนะครับ ก็คือต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีแต่ดอกครับคุณผู้ชม อดไม่ได้ที่จะต้องยืนถ่ายรูปกันนะครับ และนี่ก็คือจักรยานไฟฟ้านะครับทุกคน จักรยานทั้งหมดนี้นะครับ ทุกคนที่ มีแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถยิง คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ในตลอดทั้งวัน หรือว่าจะเช่าเป็นรายชั่วโมงก็ได้นะครับ คุณผู้ชม ก็เป็นที่ ที่น่าสนใจนะครับ ของนักท่องเที่ยวมากมายนะครับ นี่นะครับ จอดเรียงรายกันเป็นแถวนะครับ ตอนขากลับนะครับ คุณผู้ชม จักรยานที่จอดทั้งหมดนี้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ซึ่ง ชาวจีนนะครับ ก็จะนิยมปั่นจักรยานกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปนะครับ ในพื้นที่ของวัดลามะนะครับ คุณผู้ชมเข้าไปดูความยิ่งใหญ่ความสวยงามของวัดลามะแห่งนี้นะครับ วัดลามะนี้นะครับ แต่เดิมเป็นพระตำหนักที่เฉียนหลงฮ่องเต้นะครับ กษัตริย์องค์ที่สองของราชวงศ์ชิงนะครับ ได้สร้างให้องค์ชายสี่หรือหยงเจิ้งนะครับ ในปีคริสตศักราช คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม องค์ชายสี่นะครับ ได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิองค์ที่สามจึงย้ายเข้าไปประทับในพระราชวังโบราณนะครับ ส่วนพระตำหนักนี้มีพื้นที่ครึ่งหนึ่งนะครับ ปรับเป็นที่พักผ่อนอิริยาบถ นอกวังขององค์ชายสี่นะครับ อีกครึ่งหนึ่งถวายพระลามะ จังเจียฮูถูเคอถูนะครับ ซึ่งกลายเป็นวัดลามะของทิเบตนิกายหมวกเหลืองนะครับ ในวัดลามะนี้มีโบราณวัตถุและสิ่งปลูกสร้างโบราณมากมายเลยนะครับ ในจำนวนนี้ก็จะมีของล้ำค่าอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับ ที่ทุกคนมาที่วัดลามะนี้แล้วจะไม่ควรพลาดนะครับ ที่จะต้องเข้าไปดูสามอย่างนี้ให้ได้นะครับ คุณผู้ชม อย่างแรกนะครับก็คือภูเขาพระอนันต์ห้าร้อยรูปนะครับ จะมีความสูงเกือบสี่เมตร ยาวกว่าสามเมตรนะครับ แกะสลักด้วยไม้จันหอม หากมองดูไม้แกะสลักชิ้นนี้แต่ไกลนะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพภูเขาเขียวนิ่งสงบนะครับ ต้นสนเขียวขจี พระเจดีย์แกะสลักอย่างประณีตนะครับ ศาลาโบราณเรียบง่าย มีถ้ำลึกลับนะครับ ทางเดินเนี่ยก็จะเลี้ยวลดคดเคี้ยวไปนะครับ มีบันไดสะพานและสายน้ำเชื่อมโยงเข้าด้วยกันนะครับ ตอนบริเวณนี้นะครับเราอยู่กันจุดด้านหน้านะครับ เราก็จะเดินเข้าไปด้านใน ซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ แล้วต้นไม้ที่นี่เนี่ยเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับคุณผู้ชม มองขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่เรามากันช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ เราจึงเห็นต้นไม้มีแต่กิ่งมากมาย แล้วแต่ละกิ่งก็จะมีใบไม้เล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นฤดูใบไม้ผลิ ปกติแล้วใบไม้ก็จะใหญ่นะครับ หากใบไม้ได้ผลิออกเต็มต้นแล้วก็จะเป็นร่มเงาสวยงามนะครับ เป็นสีเขียวตลอดทั้งแนว ตอนนี้เราจะเข้าไปด้านในกันนะครับคุณผู้ชม และที่ ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือของล้ำค่าอย่างที่สองนะครับ เดี๋ยว จะอธิบายไว้นะครับ เดี๋ยวภาพก็จะรันไป แล้วก็คุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูนะครับ ของล้ำค่าอย่างที่สองก็คือพระพุทธรูปพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ที่อยู่ในวิหารว่านฝูเก๋อนะครับ ก็จะเดินเข้าไปด้านในซึ่งเป็นวิหารสูงมากๆนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับยืนอยู่นะครับ วิหารว่านฝูเก๋อนี้นะครับ อย่างได้ชื่อว่าเป็นหอพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เป็นวิหารที่สูงใหญ่ที่สุดภายในวัดลามะนะครับ มีความสูงถึง สามสิบ เมตรกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม มีหลังคาสามชั้นนะครับ ก่อด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ในวิหารนะครับก็จะประดิษฐานของพระพุทธรูปพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ปรางยืนที่แกะสลักด้วยไม้จันหอมสีขาวนะครับ สูง ยี่สิบหก เมตรเลยนะครับ ส่วนล่าง แปด เมตร ฝังอยู่ใต้ดินอีก สิบแปด เมตร คุณผู้ชม อยู่เหนือดินอีกนะครับ พระพุทธรูปทั้งองค์นี้นะครับ มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย ตันนะครับ คุณผู้ชม เป็นพระพุทธรูปแกะที่ แกะจากต้นไม้ต้นเดียวนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าต้นไม้ต้นนี้จะมีอายุ กี่ปีนะครับ ต้นไม้ต้นเดียวสามารถแกะสลักพระพุทธรูปได้ เดี๋ยวสักครู่จะพาเข้าไปดูนะครับ เพราะตอนนี้ข้างนอกคนเยอะมากๆ ต้องทยอยเข้าไปนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าด้านในเนี่ยก็มีคนมาขอพรกันเยอะมากนะครับ เพราะว่าที่นี่จะเป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ แล้วก็พระพุทธรูปพระศรีอริยเมตไตรนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่เลื่องลือกันไปทั่วโลกนะครับ ดังนั้นนักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากๆเช่นเดียวกันอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ด้านในก็ยังมีนักท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับ ที่กำลังขอพรกันอยู่ แล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนค่อยๆเข้าค่อยๆออกกันมานะครับ จากที่บอกไปนะครับว่าพระพุทธรูปพระศรีอริยเมตไตรนะครับได้แกะสลักจากต้นไม้ต้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับได้สร้างขึ้นเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับมีการบูรณะซ่อมแซมพบว่าไม้จันหอมที่ฝังอยู่ใต้ดินนั้นนะครับแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้วกว่า สองร้อย ปีแต่เนื้อไม้ยังแข็งแกร่งไม่สึกหรอนะครับแสดงให้เห็นถึงฝีมือระดับสูงในการแกะสลักของ ของการอนุรักษ์โบราณวัตถุนะครับ ตอนนี้นะครับด้านนอกเนี่ยเราก็จะเห็นควันธูปนะครับซึ่งหลายๆคนก็จะมีวิธีการไหว้ขอพรนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับคุณผู้ชมบางคนก็จะไหว้สี่ทิศนะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกทิศใต้ทิศ ตะวันตกนะก็จะหันหน้าจนครบทิศแล้วก็ ถึงจะนำธูปไปวางนะครับแต่บางคนก็จะนำธูปมาไว้อยู่ในระดับจมูกนะครับบางคนก็เอามาไว้ระดับหน้าผากนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เมื่อ ปักธูปตรงนี้เรียบร้อยนะครับก็จะเดินเข้าไปด้านในนะครับคุณผู้ชมอันนี้เรามองจากด้านนอกนะครับ นี่นะครับเราจะเห็น พี่น้องนะครับทั้งชาวจีนและชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายนะครับ ด้านในนะครับเราจะมีภาพนิ่งนะครับภาพนิ่งที่เราได้เก็บภาพไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะ เดินทางกลับกันแล้วนะครับคุณผู้ชม เราจะเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวันนะครับเสร็จแล้วเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่มหาวิทยาลัยชิงหวานะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยชิงหวานะครับเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ ซึ่งใครๆก็อยากจะมาเรียนที่นี่นะครับเป็นความหวังของทุกๆคนนะครับที่อยากจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้ นะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสได้เข้าไปนะครับโดยได้รับการเชิญนะครับจากสมาคมชิงหัวนะครับแล้วก็ได้เข้าไปนะครับเห็น วัตถุประสงค์และสิ่งต่างๆของมหาวิทยาลัยชิงหัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารกลางวันนะครับคุณผู้ชมที่เราได้ เข้ามารับประทานกันในภัตตาคารนะครับ ก็จะมีครบหมดเลยนะครับทั้ง หมูนะครับทั้งเป็ดนะครับทั้งไก่ทั้งไข่นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะมีเป็ดปักกิ่งด้วยนะครับคุณผู้ชม และแล้วเราก็มาถึงนะครับมหาวิทยาลัยชิงหวานะครับ พูดกันนะครับว่าหากพูดถึงมหาวิทยาลัยชั้นนำอันดับต้นๆของจีนก็จะต้องที่นี่เลยนะครับ มหาวิทยาลัยชิงหวานะครับ ซึ่งนอกจากจะครองอันดับหนึ่งในจีนแล้วนะครับ จากอันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มหาวิทยาลัยชิงหวานะครับ ยังได้อันดับหนึ่งของเอเชียในสาขาวิศวกรรม วิศวกรรมไฟฟ้า และวิศวกรรมเคมีนะครับ และได้อันดับที่ ยี่สิบแปด ของการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของโลกอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ดังนั้นก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ ทุกๆคนรู้จักแล้วก็เป็นที่หวังนะครับของหลายๆคน นักเรียนไทยนะครับก็มาศึกษาที่นี่กันก็เยอะนะครับ อันนี้เรากำลังเดินไปถ่ายภาพนะครับที่ บริเวณรั้วป้ายชื่อนะครับของมหาวิทยาลัยปรากฏว่ามีเด็กๆนะครับมากันเต็มไปหมดเลย คุณครูก็ก็จะพาเด็กๆนะครับมาเล่นบริเวณจุดนี้นะครับที่มีคนยืนอยู่นะครับคุณผู้ชมจุดนั้นก็จะเป็นจุดป้ายชื่อของมหาวิทยาลัยนะครับ เด็กๆเขาก็จะมา เกาะมากายมาปีนแล้วก็สามารถลอดใต้ข้างในได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความหวังของเด็กๆว่าอนาคตก็อยากจะมาเรียนที่นี่นั่นเองนะครับ เราก็หาพื้นที่ถ่ายภาพนะครับ แต่เด็กๆก็ไม่ยอมถอยนะครับคุณผู้ชม จนอยู่พักหนึ่งนะครับ คุณครูเขาก็เรียกน้องๆออกไปด้านนอกนะครับ เราก็มีโอกาสได้ถ่ายภาพกันนะครับ นอกจากจะเป็นความมีความเป็นเลิศนะครับ ทางด้านวิชาการแล้วนะครับ วิทยาลัยของมหาวิทยาลัยชิงหวานะครับ อย่างได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในวิทยาเขตที่สวยที่สุดในโลก โดยนิตยสาร Forbes นะครับในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นวิทยาเขตเดียวนะครับในเอเชียที่ติดอันดับนี้นะครับ นั่นจึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่ามหาวิทยาลัยชิงหวามีทรัพยากรทางวิชาการและใช้ชีวิตและนวัตกรรมอีกมากมายนะครับ ที่พร้อมตอบสนองความต้องการของนักศึกษา ในทุกๆด้านอย่างครบครันนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นดอกไม้นะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะได้รับเชิญเข้าไปในสำนักงานนะครับคุณผู้ชมก็จะมี เอ่อเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าของออกมาต้อนรับนะครับคุณผู้ชม คนที่ใส่สูทสี บรอนซ์นะครับ คนนี้ก็จะเป็นผู้ที่ดูแลนะครับ ในเรื่องของการศึกษาก็จะนำนักเรียนนะครับที่อยู่เป็นนักเรียนจีนนะครับ มาแลกเปลี่ยนนะครับ มาเที่ยว เอ่อ มาศึกษาดูงานที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็จัดมาตลอดนะครับ หลายปีแล้ว แล้วก็เคยมาที่โรงเรียนของเราด้วยนะครับ และครั้งนี้เราก็มีโอกาสไปเยี่ยมเขานะครับถึงที่ทำงานของเขานั่นเองนะครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับมหาวิทยาลัยชิงหัวนะครับ หล่อเลี้ยงผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการที่โดดเด่นเป็นจำนวนมากนะครับเพราะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้มีนโยบายที่ให้ความสำคัญกับการจ้างงานและการปลูกฝังผู้ที่มีความสามารถนะครับ อีกทั้งยังให้โอกาสกับอาจารย์รุ่นใหม่ๆวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับเพื่อดึงดึงดูดผู้สอนที่มีคุณภาพ จากทั่วประเทศจีนนะครับและก็ทั่วโลกเข้ามาอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นบอร์ดต่างๆนะครับในห้องนี้ซึ่งจะแสดงผลนะครับในเรื่องของเอ่อ สิ่งต่างๆที่มีความสำคัญของมหาวิทยาลัยนะครับให้กับพวกเรานะครับได้ มีความเข้าใจแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากนวัตกรรมที่นักศึกษานะครับได้ สร้างขึ้นนะครับแล้วเราก็ต่อยอดให้เป็นของที่สามารถใช้ได้แล้วก็ส่งขายได้ทั่วโลกนั่นเองนะครับ มีครบทุกด้านเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะครับมีทั้งนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีต่างๆและอันนี้นะครับทุกคนรู้ไหมครับว่านี่คืออะไรนี่คือกล่องดำนะครับคุณผู้ชมกล่องดำที่อยู่บนเครื่องบินนะครับหรือว่าอยู่ในเรือรบต่างๆนะครับซึ่งกล่องดำนี้มีความจำเป็นมากนะครับหากว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดการ เหตุการณ์ต่างๆนะครับหรือว่าอาจจะเกิดการลอบ ปองร้ายนะครับต่างๆกล่องดำนี้ก็จะเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับเราก็จะสามารถทราบได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเป็นผลผลิตที่ มหาวิทยาลัยนี้ได้ผลิตขายทั่วโลกแล้วนะครับคุณผู้ชม วันนี้มากันกับความรู้ความ ชื่นชมปิติยินดีแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะครับที่เราได้มีโอกาสเข้าไปในมหาวิทยาลัยของเขานะครับ จุดนี้จะเป็นบริเวณด้านนอกนะครับคุณผู้ชมสวยงามมาก นะครับสวยงาม นี่ไม่ทราบว่าเกิดจากแรงบันดาลใจ อะไรนะครับถึงสร้างโดมนะครับออกมาแบบนี้นะครับก็ของจริงนี้จะสวยงามแล้วก็สูงโปร่งนะครับเราก็ได้ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศความสวยงามนะครับตัวนี้ไว้ แล้ว เอ่อ มีเซเว่นด้วยคุณผู้ชม แต่ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปซื้อของเลยนะครับเพราะว่า มีเจ้าหน้าที่นะครับรอต้อนรับอยู่ด้านในนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ ไปรับประทานอาหารค่ำกันนะครับซึ่งสมาคมเนี่ยก็ จัดอาหารเย็นนะครับเป็นการต้อนรับของคณะศึกษาดูงานของพวกเรานั่นเองนะครับ บริเวณนี้คือด้านนอกนะครับสำหรับการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยชิงหวานะครับจะใช้ภาษาจีนเป็นหลักนะครับคุณผู้ชมแต่สำหรับชาวต่างชาติก็สามารถเลือกเรียนสาขาที่เปิดสอนในภาษาอังกฤษได้นะครับเช่นเดียวกันทางมหาวิทยาลัยชิงหวาเนี่ยมีเกณฑ์การรับนักศึกษาต่างชาตินะครับ ก็จะมีระดับที่สี่นะครับและนักศึกษาจะต้องสอบ เอส เอส เค ในระดับที่ห้าให้ผ่านนะครับภายในระยะเวลาสี่ปีนะครับก็จะมีเกณฑ์กำหนดไว้ชัดเจนนะครับก็ใครที่ สนใจนะครับอยากจะมาศึกษานะครับในมหาวิทยาลัยชิงหัวนะเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งเลยนะครับของประเทศจีนเขานี่ครับก็สามารถมาได้เลยนะครับ เรียกได้ว่ามหาวิทยาลัยนะครับก็มีความครบครันนะครับสมเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ สำหรับมหาวิทยาลัยชิงหัวนี้นะครับหากใครกำลังมองหาที่จะเรียนนะครับอย่าลืมก็ศึกษานะครับว่าที่นี่นะครับมีหลักสูตรมากมายนะครับที่เปิดสอน ดังนั้น ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับได้มีโอกาสนะครับถ้าเรามีโอกาสดีๆเราก็ควรที่จะไขว่คว้าไว้นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับก็จะให้ดูบอร์ดนะครับว่าก็จะเป็นการแนะนำนะครับ ว่าท่านใดคือประธานนะครับท่านใด รับผิดชอบในงานด้านไหนบ้างนะครับ นี่ก็ มหาวิทยาลัยชินชินหัวของของประเทศจีนที่กรุงปักกิ่งนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ จะเอ่อ มี มีการเอ่อส่งนักศึกษานะครับมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกริกนะครับที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ส่งอาจารย์มาด้วยนะครับแล้วก็จะมีทั้ง หลักสูตรต่างๆที่มหาวิทยาลัยชิงหัวนะครับได้เปิดหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยชิงหัวแล้วก็ได้นำหลักสูตรเหล่านั้นนะครับเอามาใช้ที่มหาวิทยาลัยเกริกนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราได้มาที่มหาวิทยาลัยเกริกนะครับที่บางเขนนะครับคุณผู้ชม ก็จะเห็นว่ามีนักศึกษาจีนนะครับมา ศึกษากันที่นี่เยอะมากนะครับเยอะมากซึ่ง ก็มีการ ถ่ายเทนะครับ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชิงหัวก็มามาเรียนที่นี่นะครับก็ ก็มีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับวัฒนธรรมไทยนะครับแล้วก็หากมีโอกาสนะครับนักศึกษาเหล่านี้ก็สามารถที่จะ ทำงานนะครับอยู่ที่ประเทศไทยได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับเราก็มอบของที่ระลึกให้กันซึ่งของที่ระลึกเราได้เตรียมไปจากประเทศไทยนะครับก็ไปมอบให้นะครับเป็นของเล็กๆน้อยๆที่เราได้เตรียมไปจากประเทศไทยของเรานะครับก็เป็น มิตรไมตรีนะครับที่ดีระหว่างกันระหว่าง คนไทยนะครับกับคนจีนโดยเฉพาะร่วมมือกันที่จะทำให้การศึกษาของประเทศไทยและประเทศจีนนั้น ก้าวเข้าสู่ระดับโลก อยู่ในระดับต้นๆนะครับ และพิธีการทุกอย่างก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ กำลังจะกลับนะครับแล้วก็เย็นนี้ก็จะมีการจัดเลี้ยงนะครับมีงานเลี้ยงรับรองจาก ทางฝั่งสมาคมประเทศจีนนะครับเราได้เตรียมชุดไทยไว้ใส่ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีชุดไทยให้เห็นนะครับเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำจิ้มนะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีอากาศเย็นนะครับคุณผู้ชม ท่านใดที่เคยเห็น นะครับท่านที่ใส่เสื้อสีทองนะครับ หากใครรู้จักก็เขียนเม้นไว้ใต้ โพสต์ของเราได้นะครับคุณผู้ชม ท่านนี้นะครับเป็นใบให้นิดหนึ่งนะครับท่านเป็นหม่อมหลวงนะครับ ท่านเป็นหม่อมหลวงซึ่งทางสมาคมก็ได้เชิญนะครับหม่อมหลวง เพื่อที่จะมาเยือนประเทศจีนนะครับแล้วก็มีการต้อนรับรับรอง พร้อมกับคณะของคุณครูนะครับโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ ดังนั้น ทางคณะของเรานะครับพร้อมกับหม่อมหลวงนะครับก็ได้ มาพร้อมกันแล้วก็เย็นนี้นะครับก็จะไปรับประทานอาหารค่ำด้วยกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้ใบ้ให้นะครับท่านที่ เห็นข้างหลังแวบๆนะครับเดี๋ยว ถ้าทายชื่อได้นะครับก็จะถือว่า เก่งมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่รถบัสนะครับคุณผู้ชม ก็จะเห็นบรรยากาศนะครับความสวยงามนะครับต่างๆตึกนี่คือเยอะมากนะครับแล้วก็เข้าไปด้านในอีกนะครับตรงที่เราถ่ายรูปกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ของมหาวิทยาลัยชิงหัวนะครับ สิ่งที่มหาวิทยาลัยนะครับได้ ให้ความสำคัญนะครับก็คือการ พัฒนานวัตกรรมนะครับให้ประสบความสำเร็จ นี่คือมื้ออาหารค่ำนะครับเราได้เตรียมชุดไทยไปใส่นะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติและก็เผยแพร่วัฒนธรรมของคนไทยด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วนี่ก็คืออาหารที่ทางสมาคมไว้จัดเลี้ยงพวกเรานะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ